ตายเลยเหรอ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
วันนี้ก็ผมnonneaนะครับ วันนี้ก็ฮีโร่ Watcher Hag นะผม เลนกลาง IGO ได้หลูนะ
ศัตรูหายไป
แฮกก็เล่นเวทแหละเพื่อนแต่อาจจะแบบ มีสามทรงสามสีตีตีหน่อยฮะค่อนอะไรเงี้ย เดี๋ยวดูก่อนอาจจะเวทจ๋าเลยก็ได้ ไม่โดนมันวะ
ศัตรูหายไป
บัตรป่านี่วะ บัตรตัดรูมไปแล้ว ที่ผมฆ่าเข้าไปแล้วนะตัวหนึ่ง สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะว่าถ้าปอนมันไม่เห็นในปอนช่วงนี้ก็คือคอมมันพัง <laughs> บอร์ดมันเสีย
น่าสงสาร
มันต้องเปลี่ยนบอร์ดใหม่นะแล้วมันก็ต้องรอของมาก่อนนะ ก็น่าจะไม่เห็นมัน 3-4 คลิป อ้าวไปเดี๋ยวนกพิราบไป เจ็บเจ็บ บัตรมัน เวลอะไรละเวล3ออกโซแท็บมาหากินก่อนดีไหมเนี่ยแฮกเล่นโซแท็บโหดอยู่ปะวะ
แต่สเกลกูใช้วินบล็อกเปลืองที่หมายเลย
อ๋อพี่เลี้ยงเกาข้างบนละ แฮกนี่แล้วแต่นะว่าคนจะเน้น1ก็ได้เน้น3ก็ได้นะแล้วแต่นะถ้าเจอตัวตีใกล้ก็เน้น1ก็ได้ เอามาตอดมันอะไรเงี้ย เชียวออกขวดมาละ ผมน่าจะออกโซแท็บก่อนแหละต้นเกม เขามีบัตรดูรูนล่างให้
ศัตรูหายไป
ออกรูนบนทีดิ โอ้โหเฮ้ยเอ้ยออกรูนล่างทันไหมเนี่ย ดับเบิล โอเคสวยลองไปเดินหาบัตรเล่นๆกันดีกว่า
ศัตรูหายไป
บัตรจ๋า ไม่อยู่อ่ะ บนเล่นได้ไหมจะวาร์ปลง
ได้ รอคลิปวันนี้หมด
เอาเดี๋ยวดิ เอาเลยเลยพี่บอล ถึงไหมปาไฟอะไรสักอย่าง
โอ้
เรียบร้อยจบแล้ว
ศัตรูหายไป
มันยังไงอ่ะมัน
ไอเจียวหายมา
ศัตรูหายไป
เฮ้ยเจียวอยู่นี่ โอเคงั้นผมก็กลับเอ้ยมีหวาดปะเนี่ยกลับมาเวลต่อ
มีหวาดฟ้านะเดี๋ยวอ่ะ
ไม่รู้อยู่มันมานี่ skill ผม ลองกดดันเขาหน่อยมี double คาราบาสิ้นแรกเลยหรือว่าจะเอาเวก่อนเดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
ระวัง
เดี๋ยวโซแท็บก่อน เขาต้องหวาบ้างแหละสักจุด โอเค3 ผมเต็มละ
มอบเลย ข้างล่างกูมอบเลย
กายกักเกอร์ เออ ชิบหายแล้วกูตายแล้วเนี่ย เลือดเพิ่มเลย
โจมตี
โว้ย
ซื้อรองเท้าไว้ก่อนไอ้นี่หายนะ
ศัตรูหายไป
สเกลมันใจร้อนอ่ะ
<laughs>
เหี้ยจริงๆ
ทำสติมโบทเลยนะแฮกนี่ผมก็ไม่ค่อยเล่นหรอก อันติเรามันจะมีนกจิกอ่ะก็ตามเลเวล skill 1เรานะอัพเยอะก็จะจิกแรง เดี๋ยวอัพมาเวลเดียวเน้น burst
ศัตรูหายไป
ไอ้นี่ได้ rune ไอ้นี่ haste อ่ะ
พี่ไปตามพี่ไปไล่แก๊งมา
เขาเน้น2อะเน้นไอ้ skill ไอ้ม่วงๆอะ จีโอมก็ต้องงี้เลยนะแรง skill เนี่ย
ใช่ ถ้าเมื่อกี้สเกลมันออกโค้ดมาเชอร์มาก่อนนะเนี่ยได้ค่าไปแล้ว
บัตร6 ยังวะบัตรยังไม่6
นั่นน
เกาดองตังอะ
มันไปขึ้นนี่ไงไปขึ้น
ถ้า carry สายดองตังนี่ ต้องให้มันฟาร์มอะบัตรยงหลังบัตรกำลังมานะวางมาล่างกันได้ไหมนะ เยอะจัดๆอะ ช่วยไม่ได้วะ คือไม่มี ulti ที่ว่าเนี่ย เอ้ยถ้ามันเข้าขนาดนั้น
โอ้
โอ้โหโดนใบ
บิงเอาไงคิมมี่
ไม่ได้ไม่ได้โดนใบโดนใบโดนใบ คนน็อตเจ็บคนน็อตเจ็บมากๆครอบเลยวะ คนน็อตตาย โอ้โหโซแท็บใส่ไว้ไม่ทันวะพี่
พี่ต้องเดินเกมอ่ะนะ
พี่ต้องวิ่งแล้ว เดี๋ยววาดรูนไว้ก็พอละ
ระวัง
แต่ตัวจับมันเยอะนะเนี่ย มันต่อกันดีๆคือตาย
ดูบนตัดยัง
นั่นไม่รู้ว่าจีโอตัดไปหรือยัง
ศัตรูหายไป
ตัดไปแล้ว
ศัตรูหายไป
ล่างเล่นกันอีกแล้วนะ ช่วยล่างอ่ะ กำลังไป จิวอาจจะได้วอล์กก็ได้
เข้าได้เข้าได้เข้าได้นะ
จิวอยู่กลางจิวอยู่กลาง
เข้าว่า เข้าว่า
เอาดิผมมาใครก็ได้สักตัว
เอาเลย ตัวได้บัตรไปว่ะ เดี๋ยวเอามาก่อน
สาสอง สวย ไอจีโอมาหลังเห็นปะ
ได้
จีโอดับเบิลรับได้รับได้รับได้
รับ
พี่อัพสามยัง
ไม่เห็นเจ๊โอ้ยนี่
ระวัง
พี่ต้องเดินนำวะพี่ต้อง
โคนอสอยู่
คนนอนอยู่นี่คนนอนอยู่นี่
เดินนำ เจ้าคนนอนเหรอ เชี่ยมันรู้แล้วนะ
โดนหนังนี่
นี่อยู่ทางผมนี่ โอเคไปทางพี่ ขอลาละกัน
โคนอสโคนอส
เออรู้
มันไม่มีสกิลต่อ
มันโดดอ่ะเออนั่นไง ผมเล่นยังไงดีเนี่ย
แม็กมาได้พีเคแล้วนะ
ทาฟ้าเลย
กูไม่ดีใจแม็กนัทได้พีเค
เห็นแล้วอ่ะ
รู้ดีใจเนี่ย
เห็นตั้งนานแล้ว ได้บัตรเข้าเพื่อนแล้ว
มานาไม่พอ ตีสู้ดิพี่หนีไหมเพื่อน
ระวังโดนนั่น
ถอยไป
พี่ผมอยากส่วนคนนอตอ่ะ
ถอยเลย คือเข้าไปตรวจไม่ได้ออกดีกว่า
บิงก็ได้
เอาไปแล้ว
คือผมเก็บแฟลชไว้คือแบบอยากจะ
แม็กมาสวาป
ถ้าได้ง่ายก็ต้องเอา โดนใบเหรอ
ถอยไป
มีสกิลสองวะ ไม่ตายด้วยนะ อย่าให้มันตายเดี๋ยวเลือดเด้งเออ กลับแล้วกลับแล้วมานาหมด
ไม่ถึงไง
สวย
ได้
โอเคผมกระทาฟ้าเลยเพื่อนฮะ
หลังแม็กนัทนะ แม็กนัทมา
พี่เจยังอะ
ยัง
งั้นมันมาเล่นบ้างอย่างวะนะตรงกลาง
นี่มาเดินมาล่าง
อ๋อล่างไอ้กูพูดอะไรวะตรงกลางเฉย
แม็กมัดในป่านะ
นกพิราบไป
แม็กมาได้พีเคแล้วด้วย
ต้นเห็นในป่าปะ
เห็นผมไอ้นี่อยู่ไปหนึ่งคีบกลางเข้าอ่ะ ยังมาโดนไล่อยู่อ่ะพี่บัตรเข้าหลังบัตรเข้าหลังบัตรเข้าหลัง บัตรข้างหลังนะ กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอ้โห
ระวัง
สักตัว คนเอาครอบมากูว่าแล้ว
โอ้โหเย็ดแม่ครอบ
ต่อดีๆได้ผมมาหลัง จิโอก็บิงอะ โอ้โหไปดูนั่นเหรอวะ
ได้ปะ
น่าจะได้หรือมั้ง ไม่ได้แล้ววะเพื่อนวาร์ป
ที่ได้นะ
เอาดิเสียบคิวแล้วด้วย โอ้โซแท็บทันปะวะทันอยู่แต่ไม่รู้ตายป่ะได้เงี้ย โหมันอันตีวะพี่ไฟไว้ใช่ไหม
ไปไว้อยู่
สแมักดาวกูด้วยอะสแมักดาวกูเหรอเพื่อน
ไป
ทำไมมันไม่แบบไอ้นี่ปะ อะไรวะฮิมเมเลชันนะ โอเคไม่มีใครออกเสื้อกันเว้ยหรอคาถาฟ้าเลยละกัน
พี่บอกแล้ว เราเก้ามาดองตัง
<laughs> แครี่ดองตังถ้าแครี่ดองตังคือต้องฟาร์มอย่างเดียวเลย ไม่ต้องมา ถ้ามาคือตามเขาไม่ทัน โอเคแฮก skill 1ก็เป็นการปล่อยนกก็จิกนั่นแหละสร้างเสียหายแล้วก็ slow นะเรื่อยๆ skill 2ก็ blink นั่นแหละ flash skill 3สร้างเสียหายรอบๆนะระเบิด ulti ก็สาดไปด้านหน้าแหละ อันนี้ทะลุ BKB นะกระดาฟ้าไม่ได้ทำให้ทะลุ BKB นะคือทะลุอยู่แล้ว กระดาฟ้าทำให้แรงขึ้นกับลด cooldown กำลังมา จัดดิพี่ ผมโซแถวละ แมงมันมานะลองเสียบคู่
I bet you're starting to like it.
กี่เห็นข้างหลังมันไม่ได้เข้าเหรอวะ หรืออยู่ในนี้ ก็ไม่อยู่ ว่าตากูไม่ได้ฝาดนะ ว่าอยู่นี่พี่อยู่ข้างใน บิงก่อน เฮ้ยมาอันติ จะได้คาถาฟ้าแล้ว
Defend your buildings, damn it!
พี่เจ็ดยัง
เจอละ
ให้เดินไปตันเลยเนี่ย
ครับ
ผมไม่อยากบิงเข้าอ่ะกลัวมันมีอ่ะ คิดว่ามีปะล่ะ
มานน รอ
เรียบร้อยฟ็อก นั่นไงจริงด้วยเอาอาร์มสวนเอาอาร์ม
นี่
อ่ะ
โอ้ยคูณ3ว่ะนน
ได้
Comes the
แต่น่าจะไม่รอด
You and I are gonna be real good friends.
ได้ปะ
มาผมเอาของกันสักอันไหมนูอะไรเงี้ย
ได้ไหน
บัฟหน่อยนะพี่อะ
รับกลาง
ขอบัฟหน่อย ผมว่าต้องไปล่างว่ะพี่ ไปล่างกันดีกว่า เฮ้ยบัตรหวาดปะเนี่ย เห็นเซี่ยววิ สั่งฟ้ามาก่อนเฮ้ยเรียกว่าเอาบัตรดิ ก็ถ้าเดินไปแล้วมันหนีก็คือหวาดแค่นั้นแหละได้รู้ ชัดเจนไหมพี่เฮ้ย
ได้เลย
มันแบบยึกยึกยักยักยึกยึกยัก ผมว่าน่าจะหวาดว่ะ นี่ไง กิมมอ แต่พี่ตันถึงก็ได้อยู่ปาไฟแล้วตันแค่นั้นแหละ เรียบร้อยฟ็อก
โอ้โหเหี้ย
จีโอมันเข้าผม โหโดนหมดอะ แบบแจกจ่ายความเจ็บปวดอะบัตรน่าจะตาย
ใช่
Tasty! I'm just getting started. I make this
สวย
look easy.
เฮ้ยเพื่อน นึกว่าเพื่อนจะตาย รูล่างเหรอ โทษแล้วเพื่อนไม่เป็นไร พี่ตายแต่ได้สี่นี่ถือว่าคุ้มค่านะ
ใช่ใช่
การเสียสละที่คุ้มค่า แต่ถ้าเมื่อกี้มันตายอ่ะกูต้องโทษกูต้องบอกขอโทษมัน <laughs> ถ้าบอมตีตาย ตัดหรือหมดแล้วนึง แต่แฮกมาเล่นสนุกนะแต่ว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปมาเงี้ย
นน วนว่ามา
โอเคโอเคเดี๋ยวผมขอบัฟด้วย เฮ้ยเสียแล้วพี่ อะไรเนี่ยแม่งจะทำใบ้ปะ
Next.
อันนั้นโดนไฟพี่ เขาจะทำใบ้วะ ทำใบ้วะ
Choo-choo, mother.
แต่มัน
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
เห็นไหมจีโอจะทำใบ้
ไปปะนน
ได้พี่อย่าถึงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ วิ่งงี้ก็ตายดิ
Bow before me.
โอ้เนี่ยอันนี้ผมตาย นี่ดามว่า
Gonna be real good friend.
สอง ว่ามันไม่ใช่แล้วนนท์
อะไรอ่ะ
แม็กซ์มิธตัวนั้นอ่ะมันไม่ใช่แล้ว
อยู่ล่างนี้แทนล่ะ
ขึ้นไปที่ดวงแล้ว
เดี๋ยวก่อนตอนนี้ผมต้องแบบเล่นเอาให้หนักที่สุด <laughs> เพราะว่าเขากำลังออกใบ
อย่าไปกลัวมัน
โกหน่อยก็ได้
เดี๋ยวพี่ขึ้น
<laughs> คือแบบว่า ง่อยเลยอ่ะ
พี่ออกสเปลฉากก่อนนะค่อยขึ้นเนี่ย
พี่แท็บเล็ตหรืออะไรสักอันไหมบิงเอ้ยผมจะสาดคลิปผมสาดคลิปสาดคลิปสาดคลิปกลับบ้าน
พี่ขึ้นพีเค
กินมอละเดี๋ยวผมอาจจะออกนูเลยเพื่อนเอาของกันสักชิ้น
บ้างกันเลย
กลับบ้านละขอบัมหน่อยดิ เดี๋ยวว้ามมา ไปยืนรอกลางก็ได้เดี๋ยวผมว้ามมา
ไม่พี่มีเนี่ย
อะไรมาเอาของอ่ะ
สเปลชั้น3อะเมื่อกี้นกมันขั้น2อะ
อ๋อไปไหนดีเนี่ยเราอะ ผมไม่ใช่ carry อะ หลังเกมไงก็ต้องหวัง carry เรา ผมก็วิ่งว่อนกับพี่บอลสองคนนี่แหละ บนล่ะ เอา GO ถอยแล้วอะบัฟมาพี่บัฟมาบัฟมา สเกลสเกลล่อให้แล้วสเกลตีคีปเนี่ยถือว่ารู้งาน อันติ5 วิด้วย พี่บิงด้วยก็ได้นะ
ได้เดี๋ยวพี่ทำบิงอ่ะ
แล้วค่อยกระทาฟ้าจะออกเองว่าเรื่องผมอัพให้
จับให้แล้วแต่อัพให้
อัพให้มันนานอ่ะผมต้องออกผมว่าจะออกอย่างอื่นก่อน
ไม่รอได้
เข้าแล้วพี่
I'll be here all day, baby.
ตายเลยเหรอ
กิมมอ
You and I are gonna be real good friend.
ตายไปแล้ว
กิมมอด้วยอ่ะตัวม่วงอีเลยเห็นไหมเนี่ย แล้วมีบัฟพี่คือแบบกดปุ๊บออกปั๊บไม่แกหยุดไม่ได้
ไม่ต้องชาร์จเลย
จีโอนี่แบบกัดฟันพูดแล้วมึงรอกูมีใบก่อนแฮก มาทำ BKB ด้วย
อย่าไปกลัวไหม
คือหลายคนก็ชอบคิดว่าแฮกมีคาถาฟ้าแล้วทะลุ BKB อันนี้ไม่ใช่นะเพื่อนมันทะลุอยู่แล้วใช่คาถาฟ้าก็ทำให้มันแรงขึ้นแล้วก็ลด
ทะลุหมด
cooldown จริงเล่นเจก็คุ้มนะเล่นเจก็ดีไกลขึ้น และบิงไกลๆด้วย กลางวะพี่ อันตีผมจะมาอีกแล้วเนี่ย สักตัวปะล่ะ เฮ้ยฟอกแล้ว เปิดด้านดูก่อน ถ้าจังหวะฟอกตัวพี่มันจะเดินเข้าไปไงมันจะเสีย
ได้ไฟอยู่เนี่ย
ขอบัฟหน่อย รูนไอ้เหี้ยรูนไม่ออกรูนบน มันจะทำ BKB กัน แต่ BKB ไม่ได้กันผมอะแต่กันพี่วะพี่ พี่ร้องไห้แน่เลย
ไม่อย่าไปกลัว
แล้วก็ล้างสังหรณ์มันบอก ยืนต่อนี่กูตาย บัฟมาพี่ชาย
จอนแล้วไหม
นี่พี่นุเขานอนนานยังวะเนี่ย คงไม่มาแหละคืนนี้เอ้ยคนนอต
I bet you're starting to like
คนตาคนนอตไปเลย
โอ้ย
จะเอาใช่ไหมพี่หรือไง
เดี๋ยวรอ ตั้งหลักก่อน
เอาป้อมล่างไหมเหรอ เอาไหมด้านล่างไหม
เดี๋ยวว่างดิ
ผมทำนูเลยดีไหมเนี่ย แมงมันอยู่นู่นปะ
โดนนะใบกูด้วย
มีหวาดเหรอ แก้หวาดแล้ว แสดงว่าหวาดหลังป้อม อันตี15 วิ
ระวัง
บัมมาบัมมาบัมมารัวๆ เฮ้ยอยากฆ่าว่ะพี่เดินไปตันแม่งเลยดิคีบหลังอะ
รอแป๊บ
ระวัง
ถ้าไม่หวานนะ จะเอาเลยก็ถึงแล้ว ไฟถึงเปล่าเตี้ยเตี้ยน้อย
วิ่งช้าวะเฮีย
ไม่ถึงก็ไม่ต้องไม่ถึงก็ไม่ต้องแหมก็ เราบิงก่อนนะเราบิงก่อน
เดี๋ยวรอกูบิงก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs>
ไอ้ยะเฉ
เฮ้ยมันใบแล้วไอ้เหี้ยเห็นไหมเนี่ย
ย
ผมเล่นฟอร์สวูฟด้วยดีไหมเนี่ยตีสโลสโลเอาถึกกดฟอร์สตึง เออว่ะหรือเล่นฟอสไม่หนูไหมเอาไงดีวะออกหนูดีไหมเนี่ย เก็บตังค์ไว้ก่อนแล้วกันค่อยออกคนน้องเหมือนจะมีข้อไปฆ่ามันก่อนไหม
อย่าไปกลัวมัน
ใช่ผมไม่กลัวอยู่แล้วแต่จีโอมีใบแล้ว นู่นจีโออยู่นู่นจีโออยู่นู่น เอาไงดีว่ากับไอเทม
ข้างหลังละ
ยังมัดหลัง
โอ้ยเฮ้ย
หลังเจ็บอยู่นะ
ตายดิกูอะ
วิ่งยาวๆพี่
วิ่งเบ้ามันวิ่งเบ้าแล้ว
ตันแล้วไว้สักตัว
มันใบ้กูทำไมวะเนี่ย
เรียบร้อยโดนใบ จีโอมันมุดอยู่ ตีกูด้วยกดตันยิกยิกเลยพี่ โอ้โหตายเถอะตายเถอะโลบี้ ผมทำฟอสก่อนนะเพื่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหนูค่อยว่ากัน
เห็นไหมนนท์
เห็นแล้วแต่ผมไม่ทันนะดิ ไม่ได้บัฟพี่อ่ะพี่โซโล่เลย
เพราะคูณสี่
ตาย
โอ้ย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 อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมัน BKB ขอตีทีนึง
กี่คูณสามอ่ะดูโคนอนนี่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อนตีเลยตีเลย
Real good friend. Defend your buildings, damn it!
สวย ยังมัด
You and I are gonna be real good friends.
นกเอี้ยงไปนกเอี้ยงเกาะหัวไป สาวสเกลมันได้ได้ไงวะ กี่ คูณสามไม่ใช่เห
No one is going to save
รอ
ขอ
คูณสาม
you.
คาถาฟ้าหน่อยได้ปะ
พวกของนาฟ้าไม่ได้ว่ะเตี้ยผมจองแล้วอ่ะ มือขวาผมจองแล้วอ่ะเพื่อน
ไม่เป็นไรก็ออกเอง
ออกเองก็ได้เป็นไง
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
คนน้อยเหมือนจะมีระวังคนน้อยคอมนะ โอเคผมเล่นฟอร์บูเอาถึกๆหน่อย
เมื่อกี้คูณสามคูณสามแล้วเจอไฟไงแล้วไฟมีแล้วพี่มี spell charge ด้วยไง แรง
ตายไฟแรงด้วย พี่เกิดยังวะอยากได้บัฟ
ได้ละ
อะไรนะพี่ฟอร์บูฟทำให้กระถามีเอฟเฟกต์ใช่ไหม
ใช่ใช่
เนี่ยคือกระถาฟ้านะกระถาฟ้าแค่กระถาอย่างนี้ใช่ไหมกระถาฟ้าคือกระถาเรืองแสงอย่างนี้แต่พอมีฟอสปุ๊บกระถามันเป็นผงเนี่ย ไอ้เหี้ย
กระทาเปลี่ยนสี คุณนึกว่าใส่กระทาฟ้าเหรอ
แม่งนึกว่าเป็นร่างเตเมจพี่มุมเดิมมุมเดิมมุมเดิม
แล้วเป็นแค่เวทเทนแฮก แล้วก็เป็นแค่เวทเทนแฮกตัวเดียวเลยนะ
ว่าไงเฮ้ยเหี้ยมันถอยวะ เหี้ยเอ้ยใจกูอยากจะบิงเข้าไปจริงๆเลย เป็นแค่แฮกตัวเดียวอะ
มีแค่แฮกตัวเดียว
นู่นเห็นไหมแก้หวานละ อยากสาดโคนอสเล่นๆสักที อ้าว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 พี่เอาจริงอีกเอาจริงผมก็จัดให้อ่ะ
คูณสามป่ะ
I'm just getting started.
ผมตายยังไงก็ตายว่ะ
Choo-choo, mother.
โอ้โหโดนใบด้วยไอ้เหี้ย
โจมตี
เอาให้หมด
Consider this beef settled.
รอดูให้ดูหมดแล้วหมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เออคูณ3เอาว่าเอ้ยกูว่าล่างนี้แหละใช่ ดับเบิลขอเลยละกันมาพี่เดินป่ากันดีกว่า เราไปสำรวจป่ากันดีกว่า กดฟอสเช็คก่อน
มีป่ะ
มีดีเนี่ยน่าจะอยู่ในป่าแหละ อยู่นู่นเลยว่ะ เฮ้ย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  บิงมาติเฮียคูณ4ด้วยนั่นน่ะ
You and I are gonna be real good friends.
เห็นอะไรอีกแล้ว บัฟใหม่ดิพี่บ้าให้ผมใหม่ดิ มันอยู่น่าจะอยู่ในเนี้ย น่าจะอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ระวัง
คิดว่านะ รอฟอส3วิเดี๋ยวเช็คให้2 1โอ้โหเฮีย
ไม่ต้องละ
ออกก่อนออกก่อน BKB กันอยู่อ่ะไอ้นั่นไม่โผล่
Choo
กดน้อยแม่งจะครอบเว้ย
mother.
นี่ตายเจียวไม่เข้าอ่ะ
พอแล้วกัดออก เดี๋ยวไม่เข้าหรอก
เจียวตึงไปเจอพลังฟอสวูฟเอาดิงั้นก็ตี
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อะไรเพื่อน นี้
ตี สด
I'm just getting started. You and I are gonna be real good to save you.
บัตรวะ โอเค เพื่อนอ่ะ โอเคเกมนี้ไม่ใช่แฮกประมาณนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากก็มันก็ได้ตึงหน่อยๆอะ <laughs> แต่ก็สนุกดีอ่ะไปแล้วผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นใจผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วบ๊ายบายครับ